สวัสดีค่ะ คุณครูทักษพรปลุกใจนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำการทำข้อสอบออนไลน์ค่ะ ซึ่งไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมีการสอบนะคะ คุณครูก็จะได้มีการส่งทั้งคำชี้แจงและก็ลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ เมื่อเราจะทำข้อสอบให้เราเข้าไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ แล้วอ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราพร้อมที่จะทำข้อสอบแล้วนะคะ ให้เราคลิกลิงก์ด้านบนนี้เลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ คลิกไป1ครั้งค่ะ พอคลิกไปนะคะ เขาก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของข้อสอบบทที่2วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องกรอกมีอยู่3ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือชื่อระดับชั้นและก็เลขที่นะคะ ให้เรากรอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณครูชื่อเด็กหญิงทักษพรนะคะ คุณครูก็จะกรอกเลยค่ะ เด็กหญิง ทักษพร ปลุกใจนะคะ ข้อแรกผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ระดับชั้นค่ะ คุณครูอยู่ 3/3 นะคะ คุณครูก็จะคลิกไป1ครั้งค่ะ เลขที่ค่ะ สมมุติว่าครูเลขที่ 40 คุณครูก็จะเลื่อนหานะคะ ข้อมูลพื้นฐานของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำข้อสอบนะคะ ซึ่งข้อสอบมี 10 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อละ 10 คะแนนนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ให้เราอ่านโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทดในกระดาษทดด้านนอกเนาะ พอเรามั่นใจว่าช้อยนี้เป็นช้อยที่ถูกแล้วก็ให้เราคลิกไป1ครั้งตรงช้อยที่เราคิดว่าถูกที่สุดนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทั้ง 10 ข้อเลยนะคะ อ่านโจทย์แล้วก็ไปทดในกระดาษทดนะคะ แล้วถ้าเรามั่นใจเราก็มาคลิกตอบคำตอบ ในนี้เลยค่ะ เมื่อครูทำครบเสร็จแล้วนะคะ ครูตรวจทานแล้วว่าข้อนี้ หรือคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ คุณครูจะกดส่ง คุณครูก็จะกดด้านล่างเลยค่ะ ที่ขึ้นคำว่าส่งสีส้มๆนะคะ คลิกไป1ครั้งค่ะ พอกดส่งนะคะ เขาก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะปรากฏคำว่าดูคะแนน เห็นไหมคะ ดูคะแนนสีส้มๆนี้เนาะ ถ้าคุณครูอยากรู้ว่าคุณครูได้กี่คะแนนนะคะ คุณครูก็จะคลิกเข้าไปดูค่ะ เห็นไหมคะ คะแนนเขาจะโชว์ว่า 50 เต็ม 100 นะคะ แสดงว่าคุณครูได้ 5 ข้อนะคะเรามาดูกันบ้างว่าข้อไหนเราถูกเราผิดเราก็สามารถเช็คได้นะคะ จากตรงนี้เลยนะ ว่าเราทำผิดไปกี่ข้อทำถูกไปกี่ข้อนะคะ เราจะได้ฝึกฝนตัวเองมากขึ้นเนาะ ก็จบไปแล้วค่ะ สำหรับการทำข้อสอบออนไลน์ สวัสดีค่ะ